ก็จับเธอถอดผ้ามันก็จะเป็นถอดผ้า และถามตัวเองชอบตรงไหน มันก็บอกชอบ ชอบถอดผ้า ขยายออกมาให้เห็นถึงผม ที่มันมี ขี้ใครที่มีรังแคที่มีนั้น กลิ่นก็สร้างขึ้นมาทันทีเลย ชอบไหมมันก็บอกชอบ ทำให้ฟันหัก ปากเจอบวม เรา ใส่สมมติอะไรมันขึ้นมาในอุคนิมิตหมดและถามตัวเองว่าชอบไหมมันก็ยังชอบ ไม่ชอบก็ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแม้แต่เครื่องเพศที่น่าหลงไหลของผู้ชายทั้งหลายที่ต้อง มี ตกเลือด มีเมน มีฤดูขาวแล้วก็มีกลิ่นแล้วถามว่าชอบไหม มันก็ยังชอบแต่มันก็เห็นชัดว่า ความชอบมันจะถอยไปเรื่อยถอยไปถอยไปเท่าที่มันดึงพิจารณา ใช่ไหม เพราะงั้นแล้วก็ถึงเข้าไปถึงข้างในเข้าไปถึง ตับไตไส้พุงแล้วชอบไหม มันไม่ชอบ มันไม่ชอบพอไม่ชอบมันก็ต้องถอยกลับมาที่รูปเดิมแล้วถามว่าชอบรูปเดิมชอบไหม มันก็บอกว่าชอบชอบแล้วเข้าขยับเข้าไปขยับข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นชอกช้ำอะไรมันจะอยู่ชอบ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 แต่มันห่างห่างห่างแต่พอเข้าไปถึงข้างในไปถึงน้ำลายไปถึง ฟันไปถึงเนื้อกระดูกอะไรที่อยู่ข้างในไปถึงอาหารใหม่อาหารเก่า ไปถึงลำไส้ตับไตไส้พุงมันจะไม่ชอบ เพราะงั้นมันจะรู้ด้วยชอบด้วยการหลงรูปและไม่ชอบข้างใน ตอนนั้นยังไม่เจริญวิปัสสนาอย่างเดี๋ยวนี้นะข้ายังทำได้อย่างนี้ละ สมัยนั้น และข้าตอบจนกระทั่งมันมีคำตอบว่า ไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบถอยมาถ้าอย่างนี้ชอบไหม มันไม่ชอบเอาถอยมาชอบไหมไม่ชอบคำว่าถอยมาก็คือ จากเข้าไปข้างในจากเป็นอาหารเก่าอย่างเงี้ย แล้วก็ถอยมาที่ลำไส้ชอบไหมมันไม่ชอบไม่ชอบถอยมาจากลำไส้ก็ถอยมา พวก เนื้อ หน้าท้องที่ปกคลุม ชอบไหม มัน นิ่งถ้านิ่งต้องเข้าไปข้างใน มันจะตอบข้างในไม่ชอบพอออกมาข้างนอกชอบไหมพอรวมเป็นรูปชอบก็ต้องเข้าไปข้างในอีก จับจนกระทั่งเข้าออกเข้าออกจนกระทั่งมาข้างนอกมันเห็นถึงเลือดเนื้ออาหารที่มันเข้ามาหล่อเลี้ยงเส้นเอ็นกระดูกที่โปนออกมา เป็นนี้มาชอบไหมมันก็เริ่มไม่ชอบ จนกระทั่งมาเป็นตัวสมบูรณ์ชอบไหม แก้ผ้า มันก็ตอบไม่ได้ว่าไม่ชอบเพราะมันอยู่ในญาณ ถ้ามันตอบไม่ได้ก็ต้องกลับเข้าไปอีกพอกลับไปมันก็ตอบชัดไม่ชอบถอยออกมา ชอบไหม พอมันบอกว่า ไม่ชอบก็ถอยมาไม่ชอบถอยมา มันจะไปด้วยอำนาจของการมองและการผู้ดูผู้รู้และตอบคำถามตัวเองนี่เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะถอดถอน เทพเห็นแนวทางนี้ไหม งั้นเพราะคุณแห่งการสร้างอุคนิมิตขึ้นมาเนี่ยมันมีคุณอย่างนี้มันสามารถสร้างรูปแบบขึ้นมาในมโนจิตเราได้โดยที่เราเข้าไปสอดส่องเรื่องอย่างเงี้ยน้อยคนมากจะเข้าไปรู้เข้าไปเห็น มันมีน้องๆที่อยู่ไกลแล้วฝึกอย่างนี้อยู่เขาเคยถามข้าเรื่องนี้เหมือนกันแต่ข้าไม่เคยพูด ยิ่งมาคุยต่อหน้าสาธารณชนด้วยมันจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่นี่คือแนวทาง จนทั้งมันออกมาข้างนอก เห็นชัดมันถามชอบไหมแต่เพราะว่ามันเรียงร้อยด้วยการปรุงแต่งทางสัญญาขันธ์ มันก็รวมร้อยทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากเนี่ยข้างในออกมาข้างนอก เหงื่อออกมาจากข้างนอกก็จะออกมาจากข้างในอะไรต่างๆก็มันเป็นแค่อะไรที่มันเป็นเน่าแล้วห่อหุ้มท่านเองมันเห็นชัดอย่างนั้นมันก็เลยคลายจากผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ หมดเลย มัน ซ่านมาเลยมันซ่านแตกไปแล้วก็กลับแล้วข้าก็ขับรถกลับนั่นสมัยเป็นฆราวาสข้ายังเคยทำอย่างนั้นเพราะว่ามันเกิดอาการที่แบบติดอกติดใจผู้หญิงคนนี้แล้วก็อาการต่างๆที่แบบสอดส่องแล้วก็นึกถึงหายหมดเลย ฟังนี้เราได้อะไรบ้างจากการวิเคราะห์ตรงนี้ 5 นาที คราวนี้แกเห็นค่าของการมีอุคนิมิตไหม
เห็นครับ
แต่ทำไมไม่ฝึกกันนะทั้งที่พวกเราก็ได้ในการขยายย่อได้ทั้งหลายคน ใช่ไหม คราวนี้เนี่ยนี่คุณค่าของอุคนิมิตมีมากมาย ถ้าหากว่าเรามีความชำนาญ มันสามารถนำมาถอดถอนเกี่ยวเรื่องกามราคะได้ ถ้าเรามีผู้ชี้ มัน มาถอดถอนเรื่องรูป ที่เราหลง ในการยึดมั่นได้ เข้าใจไหม ถ้ามันรู้อยู่ในสัญญาแล้ว คราวนี้แกหลงอีก แกต้องหาความเยียบคายอื่นนะ ของเดิมมาตั้งมัน ไม่ลงใจจะไม่ลงต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบภูมิธรรมต้องสูงขึ้น ก็ต้องหาวิธีอื่นถ้าแกรู้อยู่แล้วดูใจแกรู้อยู่แล้วแกเอามาใช้อีกมันใช้ไม่ได้ แต่ว่าแกติดใจอีกคนหนึ่ง แกเอาเรื่องนี้มาใช้ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ใช้เวลานานหน่อย พอ หมดจากคนนี้แกชอบอีกคนนี้แกมาใช้คราวนี้ขั้นที่3แกใช้ไม่ได้หนักแล้วทิฏฐิมันไกลเกินไปมันเป็นแค่ทำแล้วแบบ มันไม่ได้ผลใจไม่ลง ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนมันไม่ใช่จะไปแก้ที่รูปแล้วต้องแก้สันดานมึงแหละ สันดานมึง ต้องแก้สันดานมึง ต้องเข้าขั้นถึงเรื่องวิปัสสนาแล้ว ต้องเข้าไปถึงญาณแห่งการพินิจพิจารณาไม่ใช่วิปัสสนาแล้ว ต้องเข้าเห็นญาณพินิจพิจารณา ถึง อาการต่างๆที่มันลงไปในกระแส นี่มันเป็นธรรมค่อนข้างจะละเอียดอ่อน ใช่ไหมฮะ มันถึงจะถอดถอนสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปได้ นะฮะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องของการทำสมาธิในขั้นของมีกำลังจิต แสดงว่าต้องมันมีมาแต่ก่อนก็อยู่แล้ว พวกเรานี่ก็มีกำลังได้เพราะเรามีกำลังแห่งปัญญา เข้าใจไหมกำลังแห่งปัญญา แกต้องเอามาประมวล เดี๋ยวแกแยกกลับไปกุดใครกุดมันก็ไม่ต้องไปนั่งโม้กันต่างคนต่างก็ลองฝึกดู ก็ต้องมาคิดดูว่าเราจะอยู่ยังไงกับกระแสจิตเราเนี่ยก็โดยการที่นั่งสงบนิ่งๆอยู่ในองค์บริกรรมอะไรก็ได้ หรือสร้างอุคคหนิมิตขึ้นมาอะไรก็ได้ ถูกต้องไหม แล้วสร้างขึ้นมาแล้วจะเห็นความชัดถึงความคิดอาจจะไปเห็นเราไปขนหินกันแล้วกันนะก็แกลองกลับมาวิตกให้ได้ ขณะที่แกอยู่วิตก แกอย่าคิดว่าพอแกอยู่วิตกแล้วอยู่วิตกแล้วสิ่งเหล่านี้จะหายไปมันจะอยู่ทั้งวิตกด้วยและสิ่งเหล่านี้ด้วยมันลุมๆกันอยู่ เพราะงั้นมันอยู่ที่ว่าแกกำลังแข็งแค่ไหน เพราะแกต้องตั้งมันให้ได้โดยการออก accent ออกมาเลยถ้าแกอยู่ในองค์บริกรรมพุทโธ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 ด้วยคำพูดเลย พุทโธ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 อย่างนี้เลย ใช่ไหม เพื่อที่จะ เอาสิ่งที่มันจะเข้ามารุมเนี่ยจนกระทั่งแกอยู่กับพุทโธหรือแกอยู่กับคำบริกรรมใดๆสุดท้ายแล้วพุทโธอะไรมันก็หายหมดมันไปอยู่กับลมหายใจหมดนั่นแหละมันกลับไปเข้าไปอยู่อาการแห่งกายหมดมันจะหดเข้าหดเข้าเล็กๆเห็นไหมฮะ แต่คราวนี้เนี่ย คนที่จะทองเข้าได้เนี่ยแกจะต้อง ฝึกทางด้าน เตโชกสิณ ต้องฝึกกสิณไฟ กสิณไฟ กสิณลมด้วยกสิณลมก็ได้ เข้าใจไหมฮะ กสิณลมก็ได้กสิณไฟก็ได้ สองตัวนี้ แกสามารถเอาทองผ่านเข้าไป ในรูปได้การเอาทองผ่านเข้าไปในรูปเนี่ยถ้าแกฝึกขึ้นมาในกระแสของเตโชเนี่ย เตโชเนี่ย มันเป็นเรื่องของอุณหภูมิคือความร้อน ความร้อนแห่งกระแสจิตแกต้องไปละลายทองได้ มันถึงจะหายเข้าไป หายเข้าไปในเนื้อ เพราะฉะนั้นเราจะฝึกยังไง ให้ได้เตโช แกขึ้นไปข้างบนมันอากาศมันเย็นใช่ไหมแกนั่งจับความเย็นที่มากระทบอากาศ เอาความเย็นนั่นก็คือเตโช กระทบกับความเย็น ก็เป็นการเพ่งกายอย่างหนึ่งแต่แกต้องเพ่งอารมณ์แห่งความเย็นนะ ใช่ไหม แกจับความเย็นให้ได้ และรวมความเย็นทั้งหลาย หรือความร้อนก็ได้ ข้าเคยเห็นคนที่นั่งแล้วก็ เพ่งกายที่ร้อนโดนนิดเดียวมันก็สัมผัสได้ เพ่งอาการร้อนเย็นเนี่ย มันเป็นเตโช ไม่ใช่เพ่งไฟเพ่งเทียนอันนั้นมันเป็นอาโล เข้าใจไหม แต่จริงอ่ะแกใช้เพ่งเทียนก็ได้ ถึงเป็นอาโลก็ได้ แล้วค่อยมาเปลี่ยน สมมุติมันอีกทีก็ได้ คือแกได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันแค่เปลี่ยนโจทย์แต่แกพวกแกไม่รู้วิธีการเปลี่ยนโจทย์ไงปัญหาอยู่ไงปัญญามีไม่พอ อะไรก็ได้หนึ่งอย่างที่เหลือเหมือนกันหมดมันเปลี่ยนแค่โจทย์ แต่เราก็เอาตรงๆกันเลย1 บวก 1เป็น1 1 บวก 1เป็น2กันเลย ก็ต้องเอาความร้อน จับเทียนที่มาแท่งหนึ่งแล้วเอามือใกล้ๆแล้วจับความร้อนจากเทียน ไม่ใช่เอาตาเพ่งเทียนจับความร้อนจากเทียนอยู่ใกล้ๆ ทำความรู้สึกถึงร้อน แล้วรวบรวมความร้อน ที่ปรากฏอยู่กับกายวิญญาณส่วนหนึ่งที่แกประสานนะ ดึงขึ้นมาให้มันขยายแผ่ไปทั่วกาย แผ่ไปทั่วกายได้แกว่าเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ยไอ้เบนซ์ มึงทำได้ไหม ทำได้เหรอ มึงทำเคยทำก็มึงทำอะไร
ก็ผมทำแล้วก็จับลมแล้วก็จับความร้อนในกายถ้าหากว่ามันแน่นตรงไหนปุ๊บเนี่ยที่ผมลมที่มันเป็นพังผืดแน่นปุ๊บผมก็กำหนดจิตให้เป็นความร้อนดันเข้าไป
เพราะงั้นไอ้เรื่องนี้คุณดูว่าพวกแกต้องอาจต้องไปเรียกอาจารย์เบนซ์ มึงคอยดู เพราะไอ้เบนซ์มันเดินลมได้ ถูกต้อง ถ้าแกเดินลมได้แกเดินเอาด้วยลมถ้าเอาพูดในกรณีของไอ้เบนซ์ เพราะคนอื่นแม่งยังมืดดำบืออยู่ เพราะงั้นเบนซ์สามารถนั่งอะไรกำหนดลม กำหนดมาทั้งหมดเลยให้มันซ่ามทั่วกายเบนซ์ พอแกซ่ามทั่วกายแล้วด้วยอำนาจแห่ง วายโยกสิณเนี่ย นั่นแหละแล้วแกก็กำหนดมาทั้งหมดเนี่ยให้มารวมมาที่ฝ่ามือ กำหนดมารวมที่ฝ่ามือแต่ถ้าเราได้เตโชนะแกต้องการเป็นเตโชนะความร้อนมันจะละลายทุกอย่างได้นะ ก็ กำหนดความร้อนมาที่ฝ่ามือ พอฝ่ามือแล้วแกก็ยกฝ่ามือขึ้นมาเนี่ยอย่าให้มันไปไหน เอาเข้ามาให้ทุกอย่างมันอยู่ที่ฝ่ามือห่างกันเนี่ย ตั้งให้ดี ให้มันความร้อนมันเกิดขึ้นในฝ่ามือแล้วแกรู้สึกถึงการซ้ายและขวาเนี่ยมันผลักดันให้ความร้อนมันผลักดันกัน แกรู้สึกถึงการผลักดันของความร้อนนะ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยแกรู้สึกว่ามือแกจะห่างขึ้นห่างขึ้นห่างขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของจิตที่มันนี้ก็ได้งั้นแกต้องกดลงไป กดลงไป กดลงไปให้มันแนบให้ได้ นั่นแหละ กดให้มันแนบ ช้าๆเนี่ยให้มันแนบ พอแนบแล้วต้องรู้สึกถึงความร้อนระหว่างมือซ้ายกับมือขวาถ้าแกดึงมาแล้วนะแต่ถ้าเป็นลมมันก็จะรู้สึกถึงความ เอิบอาบของลมซ้ายลมขวาพอแผ่ทั่วล่างมันจะกระจายออกมา ใช่ไหม มันแกก็นั่นนะพอสักพักแกได้สักพักหนึ่งความร้อนมันจะดันของแกขึ้นลมก็จะดันแกมือแกออกขึ้นมาแกก็ต้องกดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไป ถึงจุดหนึ่งแล้วแกจะกดไม่ได้แกรู้ถึงมันมีแรงผลักดัน เคยไหม
ครับก็เลยเป็นอยู่บางทีเราผมสวดไทยธรรมจักรก็อัดเงี้ยครับแล้วก็ให้มันแน่น
มันจะมีแรงผลักดันมันจะโตขึ้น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 มันจะมีวัตถุมันจะมีพลังบางอย่างดันอยู่ในมือเรา ดันอยู่ในมือเราแกทำอย่างเงี้ย ทำบ่อยๆอาจจะเป็นบ้าก็ได้ใช่ไหม แต่สิ่งที่แกได้คือสมาธิ แกตั้งมั่นเนี่ย มันจะเกิดกำลังขึ้นมาได้ กำลังนี้แกทำจนชำนาญเนี่ย แกต้องกำหนดได้ เวลาทองหนึ่งแผ่นอยู่บนมือเนี่ย แกกำหนดมาทั้งหมดเลยด้วยกำลังจิตของแก ให้มารวมที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง ฝ่ามือซ้ายแกด้านตั้งไว้ข้างใต้ ฝ่ามือขวาแก ตั้งไว้ข้างบน กับมือของอื่นนะ แล้วกดลงไป ไม่เกิดอาการดันขึ้นไป อธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งที่แกต้องการให้ทองเนี่ยแกต้องฝึกมาพอสมควรนะ ให้ทองนี้เข้าไป แกไม่ใช่ไม่โดนเปอะมือเขาเลยนะแต่ถ้าก็จิตของแกมีความหนาแน่นเพียงพอจากกำลังที่แกฝึกนะ ทองนี้จะสลายไป ด้วยอำนาจแห่งความร้อนด้วยอำนาจแห่งวาโย เข้าไปสู่ในกายเขา มันสามารถพลิกแพลงได้เยอะแยะแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยทำในราวๆลักษณะนี้ ข้าเคย ศึกไม่ได้ศึกษาข้าเคยทำมาแล้ว แล้วมันก็ไปได้ด้วย มันไม่ใช่เป็นเครื่องวิเศษ ทุกคนทำได้หมดเลย อยู่ที่ว่าแก ฝึกเพียงพอที่ทำได้หรือเปล่า ในการรวบรวม มันจะมีบางสำนักเคยข้าเคยเขาจะนั่งทำอย่างเงี้ย แต่เขาไม่รู้ว่าการเรียกมามันเรียกมายังไง เข้าใจไหม มันจะต้องสร้างอุคนิมิตขึ้นมาก่อน ด้วยกสิณเพ่งขึ้นมา แล้วค่อยๆดึงมันวิ่งตามกาย นาทีแกเคย ลองกำมือดู เรากำมือได้ง่ายๆกำมือแน่นๆเลย แล้วความรู้สึกไปอยู่ที่ฝ่ามือ เอาความรู้สึกไว้ที่ฝ่ามือ พอจิตเราเริ่มเป็นสมาธิ มันจะรู้สึกถึงการเต้นของเส้นเลือดที่อยู่ในฝ่ามือ ชัดเจนไหม เพราะงั้นแล้ว เมื่อเราเห็นชัดเจนว่า เราจะรู้สึกได้ถึง การเต้นของ เส้นเลือดที่อยู่ในฝ่ามือนั่นย่อมเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยจิตที่มีสมาธิเนี่ยมันสามารถล่วงรู้ในสิ่งที่ นอกเหนือไปจากคนทั้งหลายจะล่วงรู้แล้วล่ะ โดยการทดสอบเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนเพราะงั้นเรากำมือแน่นแล้วก็จิตเราเป็นสมาธิมันเห็นชัดถึงว่า ในฝ่ามือเราเนี่ย มันมีการ เต้นตุ๊บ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 ยิ่งเป็นสมาธิยิ่งอยู่คนเดียว เราฝึกอยู่บนภูเขาอะไรของเราแล้วแต่เนี่ย มันจะรุนแรงขึ้นเข้าใจไหม มันตุ้ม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 จนกระทั่งมันเป็นทั้งฝ่ามือเลย คราวนี้มันเป็นทั้งฝ่ามือเนี่ย มันก็สามารถดึงออกมา ส่วนที่ไม่ได้ ผัสสะ มันจะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแกจะรู้สึกด้วยการเดินลมและความรู้สึกของแกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแกเคยไหม
ครับ
แกเดินได้ไหม
ได้
นี่ก็ยืนยันมีใครเดินได้บ้าง ความรู้สึกเนี่ยมันตุ๊บๆตุ๊บๆมันจะวิ่งขึ้นมา มันจะวิ่งขึ้นมาทั้งซ้ายขวา ถ้าเราไม่ชำนาญเราด้านเดียวก็ได้ แต่ชำนาญแล้วทั้งซ้ายขวามันจะวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาแล้วจะให้ไปรวมอยู่ตรงไหนก็ได้ เข้าใจไหมฮะ
ครับ
อาการเดียวกัน ในการฝึกจิตพอมันได้อำนาจแห่งการผัสสะของทางกายวิญญาณวาโยหรือว่า กับ วาโยหรือว่าทางด้านของเตโชใช่ไหมแกต้องดึงมาไว้ที่ฝ่ามือแกหมดจนมือแกร้อนเลย แล้วแกเกิดการผลัก มือเข้ามาแล้วแกผลักไป ซ้ายขวาบวกลบลงไป แล้วกำหนดจิตให้ทองคำมันหายไปแกเขาเรียกว่าเอาเตโชเข้าไปเผาทองคำเหมือนกับว่าบางทีข้ายังเคยนั่ง เอาง่ายๆพระองค์ดำข้านะ เห็นไหม
ครับ
ใครมีพระองค์ดำไปดูนั่นคือดินนะ แล้วแกไปให้ใครเผาไฟก็ได้ไม่มีทางออกมาดำได้อย่างดีก็คือเป็นสีน้ำตาล หรือแดงใช่ไหม
ครับ
ด้วยความร้อนสูงๆข้าเคยเอาไปให้ โรงเผาอะ เผาผ้าออกมาสีดำก็เผาไม่ได้ ถ้าเผาก็ต้องแบบต้องใช้น้ำยาอะไรเนี่ยแบบพวกใบลานอะไรเนี่ยออกมาสีน้ำตาลแต่นี่ของข้านี่ดำเป็นนิลเลย นั่นแหละคือใช้อำนาจการเผาอย่างเงี้ยเขาเรียกเผาด้วยเตโช เขาใช้เตโชเผาพระอะไรใช้เตโชเผางั้นพระองค์ดำนั้นข้าเผาด้วยเตโช กำหนดจิตอย่างเงี้ยแหละ แล้วนี่ไปที่หม้อ ข้าเผาด้วยหม้อหุงข้าวเรานี่แหละ เอาพระใส่หม้อหุงข้าว ตั้งแก๊สเผาด้วยเตโชความร้อนมีอยู่แล้วแต่ข้าเผาด้วยอำนาจแห่งจิตเตโช หม้อระเบิดตุ้มออกมาเป็นองค์ดำหมดเลย ผลมันแสดงอยู่ แต่ข้าอ่านไว้ไม่ได้ทำไมมันดำแต่นั่นแหละเผาด้วยเตโชแล้วพระดำหมดเลยแล้วก้นหม้อนี้องค์พระแตกหมดเลยแต่องค์พระไม่โดนนะขอบขอบอะแตกเหลือแต่องค์พระไว้ก็เรียกพระก้นหม้อซึ่งหลายคนได้รับไป นี่เป็นอำนาจของจิต เพราะอำนาจของจิตที่เราทำเนี่ยทำได้สบายมาก
หลวงพ่อครับมีคำถามนิดหนึ่ง
ว่าไง
ผมขึ้นไปที่บนองค์พระ ก็ถือน้ำเป็นขวดน้ำใสๆอย่างนี้ครับแล้วมันแดดออก แล้วมันเดินขึ้นไปมันเห็นเป็นอุคนิมิตเหมือนกับจากพระอาทิตย์สะท้อนมาที่น้ำ แล้วผมมองเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแว่นที่เราส่องที่ส่องพระใหญ่ๆกันนั่นนะครับดูแว่นใหญ่ๆมันเป็นจุดแดงๆนั่นนะครับแล้วผมมองทะลุน้ำไปดูกระดาษปุ๊บกระดาษมันไหม้ มันเป็นกำหนดจิตที่สายตาเราจ้องมองที่ผ่านน้ำ
แล้วกระดาษไหม
ครับ
เหรอมึงต้องมาทำให้เห็นพูดไม่ได้ไม่เคยเชื่อ
ผมว่าจะลองใหม่อีกรอบนะครับ
ทุกอย่างมันต้องทำกันนะเห็นกันชัดเจนนะ
ก็เลยถามอาจารย์เทพ
พูดยังไงก็ไม่ได้
ครับ
ข้ายังมีแบบอะไรที่ลึกล้ำเยอะแยะเป็นพันๆเรื่องแต่ข้าไม่เอามาให้เห็นเพราะว่า มันต้องทำกันไหมเห็นและทุกคนต้องทำได้ด้วยแต่เรื่องนี้แกว่าทำได้ไหมนาที
ได้ครับ
แกทำได้ไหม ทำได้ไหม ที่คุยกันเนี้ย ไม่ยากถูกต้องไหม แต่งั้นเราต้องรู้ขั้นตอน แล้วของพวกเรามีการเดินปราณมีการเดินธาตุอย่างน้อยๆยังเก็บตรงนั้นได้อย่างน้อยเอาเนี่ยฝึกเริ่มต้นที่เนี่ยกำมือเนี่ย เด่นชัดใช่ไหมว่ามันเราสามารถรู้ แม้กระทั่ง การเต้นของหัวใจที่ผ่านเส้นเลือดฝอยเล็กๆตุบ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  นี่เป็นประตูแรกที่เราเห็นชัดเฮ้ยมันมีประตูทางเข้าจริงๆถูกต้องไหม เพราะงั้นนะ เมื่อชำนาญนะไม่ต้องเอามือหรอก แค่ แกผัสสะกับอากาศแล้วก็จับความรู้สึกไว้ที่ฝ่ามือแกก็รู้สึกถึงเส้นเลือดได้เหมือนกัน เข้าใจไหมฮะ ถ้าแกรู้สึกถึงเส้นเลือดได้โดยที่ไม่ต้องผัสสะกับมือต่อมือแล้วถ้าแกทำอย่างนี้นะ ยิ่งตุ้มตุ้มตุ้มซ้ายซ้ายขวาเลยเลื่อมือน่ะ ยันพื้น จับสักพักนึง มันก็จะตุ้ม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 มันก็ ผัสสะรู้ถึง แรงสะท้อนของเส้นเลือดฝอยที่ แรงเต้นหัวใจตุ๊บๆที่มันสูบฉีดแล้ววิ่งไปตามร่างกาย ซึ่งทุกคนทำได้ถูกต้องไหม อยู่ที่คนฝึกหรือเปล่าแต่บางคนก็ทำไม่ได้เลยเพราะกำลังแห่งสมาธิมันไม่มีไม่เคยฝึกแต่วิธีนี้จะทำให้เราเนี่ยตั้งมั่นกับสิ่งที่มีที่เป็นได้นานขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกว่า ภวตัณหาคือความทะยานอยากในการอยากใคร่รู้ใคร่มีใคร่เป็น นะฮะช่วงที่จิตมันรุนแรงนะแกจับอะไรมันก็รู้สึกหมดอะตรงกาย แต่อะไรก็รู้สึกหมดอะแล้วจะให้มันวิ่งไปไหนตรงไหนในกายก็ได้ งั้นเมื่อวิ่งในกายก็ได้ไม่ใช่ว่าไปหยุดอยู่แค่วิ่งไหนก็ได้มันต้องเอามารวมจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ให้มันส่งกระแสออกมา ก็เรียกสร้างเป็นบอลเก่งกิแบบดราก้อนบอลก็ได้ อ่ะไอ้ในทานนั้นถ้าดูเด็กๆนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันสามารถสร้างเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็แกกดลงไปไม่ลงอ่ะ มันสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้มันผวนขึ้นมาได้ แต่คนมันไม่ฝึกคนมันไม่รู้วิธีมันก็เลยคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันเป็นแค่การ์ตูนแต่นั่นเนี่ยเขาจินตนาการแต่มันเป็นอย่างนั้นฮะ มันสามารถดึงออกมาได้กดออกมาได้ ไอ้ธรรมก้ามันสามารถวันนั้น ในยุคเก่าๆจะเห็นนะธรรมก้ามันจะรักษาการปวดหัวให้กับพวกเราที่มาโดยการนอนที่บนตักมันแล้วมันก็ ทำมือแล้วก็เอามือแนบจากซ้ายมาขวา คนจะรู้สึกถึงคลื่นจากพลังจากมือซ้ายไปมือขวา แล้วก็วิ่งวน วิ่งวนซ้ายมาขวาและสามารถวิ่งวนจากขวามาซ้าย มันมีความรู้สึกว่าเหมือนอะไรมันกระชากหลุดออกไป ก็ทำให้ลมมันเลือดลมมันเดินดีขึ้นในแถวแถวสมองนั่นแหละพอเลือดลมมันดีขึ้นเนี่ย คือลมของเรามันอัดแน่นเหมือนเราหายใจเนี่ย เราเข้าใจว่าหายใจปุ๊บมันไปลงที่ปอด พวกนี้นั่นคือ จินตนาการแต่พวกเราพอฝึกกันจริงๆแล้วมันหายใจ ลมมันขึ้นข้างบนท่าน ลมไม่ได้ไปลง ไอ้ท่อที่ท่านนี่เลยไอ้นี่มันท่อออก มันมีท่อหายใจท่ออาหาร เข้าใจไหมฮะ มันมีท่อหายใจท่ออาหาร เพราะงั้นท่านคิดว่าลมเข้าทางท่ออาหารไม่ใช่ลมมันเข้าไปทางท่อลมแต่ท่อลมมันไม่ใช่ลงล่างมันขึ้นบน พอขึ้นบนเนี่ยแล้วมันพอขึ้นปุ๊บไอ้ลมที่มันอัดนี้มันก็ออกมาเหมือนสายยางอ่ะ มีน้ำเต็ม พอน้ำปล่อยจากก๊อก ใช่ไหมมันก็ดันน้ำสายยางออกอีกทางนึงอันนี้เหมือนกันพอเข้าไป มันก็ดันไปออกอีกทางนึงให้มารวมอยู่ที่ปอด แล้วก็เอาออก เอาออกนี่คือของเสีย แต่ของ เขาเรียกว่า ลมดีใช่ไหม เขาเรียกไอดี ไอดีไอเสียใช่ไหมไอ ท่อไอดีใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ลมสะอาดมันต้องเข้าไปทางนี้แล้วไปฟอกผ่านสมองสแกน ด้วย สมองก่อนเพื่อดักจับสิ่ง เชื้อโรคอะไรใช่ไหมฮะ นั่นแหละทำให้เรามีน้ำมูกน้ำมูกนี่คือเสลดตัวหนึ่งคือเสลดสมองเพื่อ ปักดักที่บริเวณนั้นมันมีเชื้อโรคมากหรือว่าทำให้ระคายเคืองของการอารมณ์เข้าไปสู่ร่างกายมันก็เลยทำให้เกิดน้ำมูกไหลเป็นเหลวๆจนข้นๆเพราะมันเชื้อโรคมันสู้กันแต่ถ้าหากว่ามันเป็นปกติมันมีเอนไซม์ของมันมันมี ยาปฏิชีวนะอยู่ในตัวอยู่แล้วมันฆ่าเชื้อโรคนั้นได้เพราะว่ามันเป็นปรปักษ์ต่อกันมันมีคู่ของการสังหารที่มันสร้างขึ้นมากลไกอย่างนี้มันก็เราก็หายใจปกติมันก็เข้าไปพอเข้าไปมันก็กรองเรียบร้อยแล้วผ่านด่านไปได้มันก็เข้าไปสู่ร่างกายเข้าไปถึงเนี้ยผ่านสมองแล้วถึงลง ไปทั่วร่างแล้วมารวมกันที่ ท่อไอเสียแล้วถึงออกมา เพราะฉะนั้นคนที่ตามลมลงเนี้ยแล้วตามอยู่ที่ปอดหรือตามที่ท้องแล้วออกมาไอ้เนี้ยคือไม่ถูกมันเป็นเรื่องของจินตนาการ แต่ถ้าคนที่มาเดินตามลมจริงเห็นชุดเวลาเราสำลัก ขึ้นหัว เข้าใจไหม เวลาสูบบุหรี่ ลมไปทางไหน ลมลงปอดอะไม่ลง ควันอะลงปอดอะไม่ลง ควันขึ้นข้างบนท่าน แล้วก็ไปตามเส้นเลือดของท่านนั่นแหละ แล้วมันรวมอยู่ในปอด มันไม่มีควันไหนลงอย่างนี้หรอก มันจะมีตัว มันตัวปิด เวลาท่านกินน้ำมันถึงจะเปิดน้ำไปแต่ถ้าไอ้อื่นมันปิด เหมือนกับนกที่มันสำลักอะไรใช่ไหมมันหายใจไม่ได้มันจะผิดปกติผิดธรรมชาติเพราะงั้นต้องไปดูตรงนี้ให้ดีไปนึกเอาเห็นเอาไม่ได้หรอก เรื่องของสรีระ และข้าก็เห็นอย่างนั้น แกเห็นอย่างนั้นไหมวันนั้นแกสูบบุหรี่
ครับ
แกคิดว่าลงปอดเนี่ย
ไม่ลง
ไปไหน
มันขึ้นข้างบน
มันขึ้นข้างบน แล้วก็ไปซ่านไปใช่ไหม
ครับ
ข้อลมมันอยู่ในกายเรามันไปด้วยลมควันนี่มันก็ไปได้ของมันควันยังออกหูได้เลยสูบบุหรี่ทั้งปากควันยังออกหูได้เลย ใช่ไหมฮะ เราเอาการกลืนเนี่ย ลงไปในนี้อันนี้มันทิ้งของเสียเป็นถังขยะ มาเป็นเรื่องของลมลงไปด้วยไม่ลมมันขึ้นถังมาลงปุ๊บมันไปของมันมีทางของมัน หมดเวลาแล้ว โอเคไหมเอาพอเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของการบุกเบิกในการทำทองให้มันหายไป และแกไปฝึกแล้วแกจะเห็นชัดว่าอ๋อเด็กๆพอไปฝึกได้ก็เอาไปหากินก็ได้ แต่เมื่อไหร่แกหากินเรื่องพวกนี้นะชีวิตแกมืดบอดดำ ไปไหนไม่ได้ข้าเคยเห็นวิญญาณพวกนี้ไปไหนไม่ได้มืดบอดดำ ถ้าแกทำอย่างนี้ได้ลิงนี้ได้ เราจะมีเรื่องหนักกว่านั้นสนุกเดี๋ยวค่อยคุยกัน โอเคไหม อีทางบุญญาพลังผลบุญใดท่านทั้งหลายร่วมกระทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นเวลาปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาสันตุขอเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติส่วนสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็นใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิด ทุกภพทุกชาติไม่เสื่อมไม่คลายจนกว่าตับเท่าสุนิพพานสาธุสาธุเป็นสุขเป็นสุขด้วยกันทั้งสิ้นทั้งปวงสาธุสาธุ เวลาคุยเรื่องนี้ทำไมเวลาหมดไวอย่างเลย
นี้เอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ
นะ